สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม หรือกว่า สิบสอง ปีที่แล้ว วงการเกมก็ได้ต้อนรับการมาถึงของโปเกมอน X และ Y การเดินทางครั้งใหม่ในภูมิภาคคาลอสที่ได้สร้างปรากฏการณ์และยกระดับซีรีส์นี้ไปอีกขั้น มันคือเกมโปเกมอนภาคแรกที่พาเราสู่โลกสามมิติเต็มรูปแบบ และที่สำคัญที่สุดคือการแนะนำระบบที่แฟนๆทั่วโลกนั้นหลงรักจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือระบบเมกาชินกะหรือ Mega Evolution แต่ท่ามกลางความสำเร็จนั้นนะครับ มีความรู้สึกที่ค้างคาอยู่ในใจอย่างหนึ่งของเหล่าแฟนๆ นั่นก็คือการรอคอยภาคต่อในตำนานที่ชื่อว่าโปเกมอน Z ซึ่งควรจะมาเติมเต็มเรื่องราวของโปเกมอนในตำนานอย่างซีการ์ดแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้น จนกระทั่งในวันโปเกมอนเดย์ในปี สองพันยี่สิบสี่ Game Freak ก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการโปเกมอน Legends Z-A หรือ ซี เอ ซึ่งจะเป็นเกมภาคต่อโดยตรงของโปเกมอน X และ Y และคือการเติมเต็มช่องว่างของโปเกมอน Z ที่หายไปและ Pokemon Legends Z-A นั้นไม่ได้เป็นเพียงการสานต่อความสำเร็จของ Pokemon Legends Arceus เท่านั้น แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Game Freak ที่จะผลักดันแฟรนไชส์นี้ไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อน ระบบการต่อสู้แบบ Real Time Action เต็มรูปแบบ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดที่ได้รับการยืนยันแล้ว โดยในคลิปนี้นะครับจะเป็นการรวบรวมข้อมูลล่าสุดจากแหล่งทางการ และสื่อต่างประเทศที่น่าเชื่อถือ และบทวิเคราะห์ของชุมชนเกมที่มีความเป็นไปได้สูงนะครับ และต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นแฟนการ์ตูนโปเกมอนตั้งแต่สมัยช่องเก้าการ์ตูนเลยนะครับ รอดูทุกอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ติดตาม สำหรับเวอร์ชันเกมก็เล่นอยู่บ้างแต่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ เล่นเฉพาะบางภาคที่รู้สึกว่ามันน่าเล่นและก็น่าสนใจ อย่างล่าสุดก็คือภาค Arceus ที่เปลี่ยนแปลงระบบการต่อสู้ และก็มาเป็นภาคนี้เลยนะครับ และสิ่งแรกนะครับที่สร้างความประหลาดใจและฉีกทุกกฎเกณฑ์ของซีรีส์โปเกมอนนั้นก็คือฉากหลังของเกม เพราะว่ามีการยืนยันแล้วนะครับอย่างเป็นทางการว่าการผจญภัยใน Pokemon Legends Z-A ทั้งหมดจะเกิดขึ้นที่มหานครลูมิออสหรือเมืองเมียเระเท่านั้น เราจะไม่มีการเดินข้ามทุ่งหญ้า ไม่มีการเข้าป่าหรือถ้ำอีกต่อไป โลกทั้งใบของเราจะถูกบีบอัดอยู่ในเมืองหลวงที่ทันสมัยที่สุดของภูมิภาคคาลอสแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายอย่างมาก แต่ Game Freak ก็ได้เตรียมหาเหตุผลเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมารองรับเอาไว้แล้ว นั่นก็คือแผนการพัฒนาเมืองลูมิออส ซึ่งแผนการนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องราวฉากหลังสวยๆ แต่มันจะเป็นแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของเมืองนี้ ให้กลายเป็นสถานที่ที่มนุษย์และโปเกมอนอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทควาซาติโกอิง และคำถามสำคัญต่อมาก็คือ ถ้าเกมนี้มีแค่เมืองเดียว แล้วเราจะไปจับโปเกมอนกันที่ไหน นั่นก็คือ Wild Zone นี่เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ปฏิวัติการออกแบบโลกของโปเกมอนโดยสิ้นเชิง Wild Zone จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของโปเกมอนที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทคโนโลยีล้ำสมัย และมันถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเขตต่างๆในเมืองลูมิออส มันคือการจำลองสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติขึ้นมาใจกลางเมืองใหญ่ เปรียบได้กับเส้นทางป่าหรือถ้ำในเกมภาคก่อนๆนั่นเอง และจากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับ จะมี Wild Zone อยู่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น แต่เมื่อเนื้อเรื่องดำเนินต่อไป และแผนการพัฒนาเมืองนั้นคืบหน้า เมืองก็จะค่อยๆ ถูกพัฒนา และมีการเพิ่ม Wild Zone ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ สิ่งนี้จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกในเกมได้อย่างเป็นรูปธรรม จากภาพเกมตัวอย่างเราจะได้เห็นลานกว้างใจกลางเมืองที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นบ่อทรายสำหรับโปเกมอนดินและต่อสู้ พื้นที่ริมน้ำเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตไปจนถึงสนามบาสเกตบอล และถนนย่านการค้าที่ตอนนี้มีโปเกมอนเดินเพ่นพ่านอยู่ทั่วไป มันคือการผสมผสานที่แปลกตา ระหว่างชีวิตในเมืองที่วุ่นวาย กับความน่ารักและเป็นธรรมชาติของโปเกมอน ซึ่งเป็นภาพที่เราแทบจะไม่ได้เห็นกันมาก่อน ซึ่งการตัดสินใจจำกัดพื้นที่ไว้ในเมืองเดียวนี้ไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับ แต่เป็นความตั้งใจและการออกแบบที่ชาญฉลาด มันจะเป็นการบังคับให้ Game Freak นั้นต้องคิดใหม่เกี่ยวกับการสำรวจ แทนที่จะเป็นการเดินทางในแนวราบอันกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนภาคก่อนๆ Z-A จะเน้นไปที่ความหนาแน่นและความลึกในแนวตั้ง ทั้งการปีนป่ายบนตึก ดาดฟ้า หรือการสำรวจพื้นที่ใต้ดินที่อาจจะมีอยู่ นี่อาจจะเป็นคำตอบของ Game Freak ต่อคำวิจารณ์เรื่องโลกที่ว่างเปล่า กับสภาพแวดล้อมที่ดูกลวงโบในเกมที่ผ่านๆมา และท่ามกลางความวุ่นวายของแผนพัฒนาเมืองนี้นะครับ ฐานที่มั่นหลักของเรานั้นก็คือโรงแรมเก่าที่มีชื่อว่า Hotel Z ที่นี่จะเป็นจุดศูนย์กลางของการผจญภัยทั้งหมด เป็นที่ที่เราจะได้พักผ่อน วางแผนและรับภารกิจต่างๆนะครับ ซึ่งการมีฐานที่มั่นแห่งเดียวแบบนี้ ช่วยให้ gameplay มีความกระชับ มุ่งเน้นไปที่การสำรวจเมืองได้อย่างเต็มที่ แตกต่างอย่างมากจากภาค Legends Arceus ที่เราจำเป็นต้องย้ายค่ายไปตามพื้นที่ต่างๆ ในใจกลางของมหานครที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้ เราจะได้พบกับตัวละครทั้งหน้าเก่าที่คุ้นเคยและหน้าใหม่ที่น่าสนใจมากมาย ที่จะเข้ามาดำเนินเรื่องราวที่ดูเหมือนจะซับซ้อนมากกว่าโปเกมอนภาคไหนๆที่เคยมีมา รวมถึงการกลับมาของ เอ แซ หรือ เอเซโตะชายร่างสูงเกือบ สาม เมตร ผู้มีอายุขัยยาวนานถึง สามพัน ปีจากภาค X และ Y ซึ่งภาคนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาคือเจ้าของ Hotel Z นั่นเอง การปรากฏตัวของเขานั้นมาพร้อมกับโปเกมอนคู่ใจอย่าง Eternal Flower Floette ซึ่งมันบ่งบอกได้ว่าเรื่องราวของเขานั้นจะมีความเชื่อมโยง โดยตรงกับแก่นของภูมิภาคคาร์ลอสและปริศนาของ Mega Evolution อย่างแน่นอน นอกจากนี้นะครับเรายังได้พบกับเอมมาตัวละครในเนื้อเรื่องเสริมหลังจากจบเกมในภาค X and Y ที่หลายคนอาจจะจำได้ลางๆ ตอนนี้เธอได้เติบโตขึ้นและดูเหมือนว่าจะมีบทบาทสำคัญในเมืองอีกด้วย และอาจจะเป็นไปได้ว่าเอมมาคือคนที่มอบเมกะริงให้กับเราอีกด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนร่วมทางคนสำคัญของเราในเกมภาคนี้จะเป็นหนึ่งในสองตัวละครก็คือระหว่างเออร์เบนหรือทอนี่ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ของตัวละครที่เราเลือกในตอนเริ่มเกม ซึ่งทั้งสองคนจะอาศัยและทำงานอยู่ที่ Hotel Z เช่นกันทำให้การเดินทางของเรานั้นจะมีเพื่อนสนิทคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ในส่วนของเรื่องราวเกมในภาคนี้จะไม่ได้มีแค่การผจญภัยไปวันๆ แต่ดูเหมือนจะเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนถึง สาม กลุ่ม ซึ่งทำให้โครงสร้างเนื้อเรื่องมีความลึกและซับซ้อนมากขึ้น โดยกลุ่มแรกนะครับทีม เอ็ม แซด นี่จะเป็นกลุ่มที่ตัวเอกของเรานั้นเข้าร่วม โดยเป้าหมายของกลุ่มนั้นเพื่อปกป้องความสงบสุขของมหานครลูมิออส โดยสมาชิกที่ได้เห็นกันแล้วในตอนนี้ก็จะมีนาวิน แฟชั่นดีไซเนอร์ดาวรุ่ง และลีดานะครับเป็นนักเต้นฝึกหัด การวางตำแหน่งให้ผู้เล่นอยู่ฝ่ายผู้พิทักษ์ตั้งแต่ต้นเกม มันจะทำให้ผู้เล่นนั้นรู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับชะตากรรมของเมืองนี้โดยตรง ฝ่ายที่สองนะครับ Quasartico Incorporated บริษัทมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลังแผนพัฒนาเมือง และเป็นผู้จัดการแข่งขัน แซด เอ Royal เป็นบริษัทที่มีอำนาจมหาศาลภายในเมืองแห่งนี้ และพวกเขาก็ได้ให้คำสัญญาว่าจะทำความปรารถนาให้เป็นจริงหนึ่งข้อแก่ผู้ชนะการแข่งขัน สาม คือ The Rust Syndicate กลุ่มองค์กรปริศนาที่ดูเหมือนจะเป็นทีมวายร้ายอย่างเป็นทางการของภาคนี้ นำโดยชายที่มีชื่อว่าคอโบ แม้เป้าหมายของพวกเขานั้นยังไม่ถูกเปิดเผย แต่การออกแบบและท่าทางก็บ่งชี้ชัดเจนว่า พวกเขานั้นจะเป็นฝ่ายตรงข้ามที่เราต้องเผชิญหน้า ด้วยโครงสร้างเรื่องราวแบบสามเส้านี้นะครับ ถือเป็นการพัฒนาที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับซีรีส์โปเกมอน มันเปิดโอกาสให้มีการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนและมีมิติมากขึ้น ไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรมแบบเดิมๆ แต่จะเป็นการต่อสู้เชิงอุดมการณ์ระหว่างกลุ่มต่างๆ ที่มีวิสัยทัศน์ต่ออนาคตของเมืองที่แตกต่างกันออกไป และแน่นอนว่าเกมใช้ชื่อว่า แซด เอ แล้วก็คงจะขาดโปเกมอนในตำนานอย่างซีการ์ดไปไม่ได้ การมีอยู่ของมันก็คือการเชื่อมโยงโดยตรงไปยังโปเกมอน Z และในที่สุดเรื่องราวของมันอาจจะถูกเล่าขานอย่างสมบูรณ์ภายในภาคนี้ จาก footage gameplay ในช่วงแรกเราจะได้เห็นซีการ์ดในร่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูเหมือนอาจจะทำหน้าที่เหมือนผู้ชี้นำหรือผู้พิทักษ์เมือง และเป็นไปได้อย่างยิ่งที่ภารกิจตามเก็บซีการ์ดเซลจะกลายเป็นหนึ่งใน quest เสริมขนาดใหญ่ของเกม คล้ายกับการตามเก็บวิญญาณในภาค Legends Arceus Pokemon Legends Z-A ได้ตัดสินใจทิ้งรูปแบบการต่อสู้ Turn Based ที่เป็นหัวใจหลักของซีรีส์ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา และก้าวเข้าสู่ระบบการต่อสู้แบบ Real Time Action เต็มรูปแบบ ซึ่งในระบบใหม่นี้นะครับเราจะไม่ได้ยืนผลัดกันโจมตีอีกต่อไป เราจะต้องควบคุมตัวละครเทรนเนอร์โดยตรง สามารถวิ่งหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้แบบ Real Time พร้อมๆกับการออกคำสั่งให้โปเกมอนของเรานั้นใช้ท่าโจมตีต่างๆออกไปโดยระบบ พี พี ที่คุ้นเคยนั้นได้ถูกยกเลิกไป และแทนที่ด้วยระบบ cooldown ของแต่ละท่า ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้ท่าที่รุนแรงที่สุดได้ตลอดเวลา แต่ต้องรอการ cooldown พร้อมใช้งานอีกครั้ง โดยค่า cooldown นี้อาจจะผูกติดอยู่กับค่าความเร็ว หรือ speed ของ monster โดยตรงก็ได้ ทำให้ status นี้จะมีความสำคัญมากกว่าที่เคยเป็นมา ท่าโจมตีแต่ละท่าก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน บางท่าจะเป็นท่าโจมตีแบบกว้าง บางท่าก็จะเป็นกระสุนที่ยิงออกไปด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน ทำให้หลบได้ยากง่ายไม่เท่ากัน และบางท่าก็จำเป็นจะต้องให้โปเกมอนของเราวิ่งเข้าไปประชิดตัวศัตรูก่อนถึงจะใช้งานได้ ความท้าทายที่สำคัญที่สุดของระบบใหม่นั้นก็คือโปเกมอนป่าจำนวนมาก จะทำการล็อกเป้าโจมตีมาที่ตัวละครเทรนเนอร์ของเราโดยตรง ตัวละครของเราจึงมีค่าพลังชีวิตเป็นของตัวเอง ซึ่งจะแสดงผลผ่านเอฟเฟกต์ขอบจอเมื่อถูกโจมตี และหากโดนโจมตีติดต่อกันหลายครั้ง เราก็จะหมดสติและต้องเริ่มต่อสู้ใหม่ทั้งหมด สิ่งนี้ได้เปลี่ยนบทบาทของเทรนเนอร์ไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เป็นเพียงผู้ออกคำสั่งอยู่ข้างสนาม ตอนนี้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิที่ต้องเอาชีวิตรอด การวิ่งหลบ การหาจังหวะ และการใช้สภาพแวดล้อมในเมืองให้เป็นประโยชน์ เช่นการหลบหลังรถแท็กซี่หรือแผงขายของเพื่อใช้เป็นที่กำบัง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นทักษะหลักที่จำเป็นต่อการเอาชนะการต่อสู้ ไม่ใช่แค่ลูกเล่นเสริมอีกต่อไป และเพื่อให้เข้ากับรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไป ระบบพื้นฐานหลายอย่างก็ถูกปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ เช่นระบบ Ability หรือคุณสมบัติพิเศษได้รับการยืนยันแล้วว่า จะไม่มีอยู่ในระบบการต่อสู้ของภาคนี้ เช่นเดียวกับใน Legends Arceus และในทางกลับกัน ระบบไอเทมที่ให้ถือได้นั้นกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ Arceus นั้นไม่มี ทำให้การต่อสู้มีมิติทางกลยุทธ์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น และสถานะผิดปกติจะถูกปรับใช้ให้เข้ากับการต่อสู้แบบเรียลไทม์มากยิ่งขึ้น เช่นสถานะหลับจะถูกแทนที่ด้วยสถานะง่วงจากภาค Arceus และการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของ status ต่างๆ จะมีผลเพียงชั่วคราวเท่านั้น ก่อนจะกลับสู่สภาวะปกติ และแล้วก็มาถึงหัวใจสำคัญและจุดขายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคนี้ นั่นก็คือการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีของเมกาชินกะหรือ Mega Evolution หลังจากที่หายหน้าหายตาไปจากซีรีส์เกือบ สิบ ปี แต่การกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การนำของเก่ากลับมาเล่าใหม่ แต่เป็นการยกเครื่องทั้งหมดให้ลึกซึ้งและน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม หัวใจของระบบ Mega Evolution นั้นก็คือ Mega Gauge ซึ่งจะเป็นเกจพลังงานที่เราต้องสะสมให้เต็มเพื่อที่จะใช้ Mega Evolution ได้ และวิธีการสะสมเกจก็ทำได้ง่ายๆ คือการใช้ท่าโจมตีต่างๆ ในระหว่างการต่อสู้ หรือจะเป็นการเก็บ Mega Energy Orbs ที่ drop จากศัตรู และเมื่อเกจนี้เต็มเราสามารถที่จะสั่งให้โปเกมอนตัวไหนก็ได้ในทีมที่มี Mega Stone ของตัวเองทำการ Mega Evolution ได้ทันที แต่จะมีข้อแตกต่างที่สำคัญก็คือ ร่างเมกานั้นจะคงอยู่ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น โดยเกจพลังงานจะค่อยๆ ลดลงจนหมดไป อย่างไรก็ตามนะครับ ในการต่อสู้ที่ยาวนานอย่างการสู้กับบอส ผู้เล่นสามารถสะสมเกจให้เต็มและใช้ Mega Evolution ได้หลายครั้ง หรือแม้กระทั่งสลับให้โปเกมอนตัวอื่นในทีมออกมา Mega Evolution ก็ได้เช่นกัน และความท้าทายสูงสุดของเกมภาคนี้นั่นก็คือ การเผชิญหน้ากับ Rogue Mega Evolution หรือปรากฏการณ์ปริศนาที่ทำให้โปเกมอนป่าบางตัวนั้นสามารถแปลงร่างเมกาได้ด้วยตัวเอง และเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดไปทั่วเมือง พวกมันจะเปรียบเสมือน Noble โปเกมอนจากอาเซอุสและทำหน้าที่คล้ายเป็นบอสหลักของเกมนั่นเอง การต่อสู้กับ Rogue Mega Evolution นั้นจะดุเดือดและตึงเครียดอย่างมากนะครับ เพราะพวกมันนั้นจะเล็งเป้าโจมตีมาที่ตัวละครเทรนเนอร์ของเราเป็นหลัก เราจึงต้องคอยวิ่งหลบการโจมตีที่รุนแรงและมีขอบเขตกว้าง พร้อมๆ กับการต้องหาจังหวะสั่งให้โปเกมอนของเรานั้นโจมตีสวนกลับ และที่สำคัญก็คือโปเกมอนธรรมดาจะสร้างความเสียหายให้พวกมันได้น้อยมากๆ เราจำเป็นจะต้องใช้โปเกมอนร่างเมกาของเราเพื่อเผด็จศึก และเมื่อเอาชนะได้เราจะได้รับรางวัลเป็นเมกาสโตนของโปเกมอนตัวนั้น และในบางครั้งอาจจะได้โปเกมอนตัวนั้นมาร่วมทีมเลยก็เป็นได้ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจและเชื่อมโยงกับเมกาเกตโดยตรงนั้นก็คือ Plus Moves โดยท่าโจมตีใดๆก็ตามที่โปเกมอนของเรานั้นฝึกฝนจนชำนาญแล้ว จะสามารถถูกอัปเกรดให้กลายเป็น Plus Move เพื่อสร้างความเสียหายที่รุนแรงยิ่งขึ้นได้ แต่ความน่าสนใจจะอยู่ตรงนี้นะครับ การใช้ Plus Move หนึ่งครั้งจะต้องแลกมากับการใช้พลังงานบางส่วนจาก Mega Gauge ด้วย แม้ว่าโปเกมอนตัวนั้นจะไม่ได้อยู่ในร่างเมกาก็ตาม สิ่งนี้ได้สร้างมิติทางกลยุทธ์อย่างลึกซึ้งให้กับผู้เล่น เพราะทำให้เราต้องตัดสินใจตลอดเวลาว่าจะใช้เกจที่มีอยู่เพื่อ boost พลังโจมตีเล็กๆ น้อยๆอย่างต่อเนื่อง หรือจะเก็บสะสมไว้เพื่อเปิดใช้ร่างเมกาในครั้งเดียว และเมื่อโปเกมอนของเราอยู่ในร่างเมกาท่าโจมตีทั้งหมดของมันจะกลายเป็น Plus Move ด้วยอัตโนมัติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังงานอันมหาศาลของร่างนี้อย่างชัดเจน ระบบ Mega Gauge และ Plus Moves ได้สร้างวงจรการจัดการทรัพยากรที่ยอดเยี่ยม มันเชื่อมโยงโปเกมอนทุกตัวในทีมเข้าด้วยกัน ไม่ใช่แค่ตัวที่สามารถเมกาได้เท่านั้น โปเกมอนตัวเล็กๆ ก็สามารถช่วยสะสมเกจเพื่อให้ Ace ของทีมนั้นแปลงร่างได้ หรือจะใช้เกจนั้นเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองในจังหวะต่อสู้สำคัญก็ได้เช่นกัน เป็นการแก้ปัญหา One Mega Pokemon Show หรือการฉายเดี่ยวจากภาคดั้งเดิมได้อย่างชาญฉลาด และทำให้สมาชิกทุกตัวในทีมนั้นมีคุณค่าในการต่อสู้
To coexist.
แน่นอนว่าโปเกมอนภาคใหม่จะขาดโปเกมอนคู่ใจและร่างใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นไปไม่ได้ และภาค Z-A ก็จัดเต็มในส่วนนี้ด้วยเช่นกัน มาดูกันที่โปเกมอนเริ่มต้นในภาคนี้ ที่มาแบบฉีกขนบธรรมเนียมอย่างสิ้นเชิง เพราะทั้ง สาม ตัวนั้นไม่ได้มาจากภูมิภาคเดียวกันอีกต่อไป มันเป็นการรวมตัวของโปเกมอนจากภูมิภาคโจโตและอิชู หรือที่เรารู้จักกันในชื่อยูโนวา
On an adventure all your
และส่วนที่แฟนๆทั่วโลกนั้นตื่นเต้นที่สุด ก็คือการเปิดตัว Mega Evolution ร่างใหม่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และมีหลายตัวที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีวิธีรับ Mega Stone ที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีการกระจายรางวัลไปยังกิจกรรมต่างๆภายในเกม เพิ่มความหลากหลายให้แก่ผู้เล่น นอกจากร่างใหม่แล้วนะครับ ยังมีการยืนยันว่าโปเกมอนเมกาดั้งเดิมจาก สี่สิบแปด ร่างใน Gen หก จะกลับมาในเกมนี้ด้วยเกือบทั้งหมด ซึ่งจากในคลิปตัวอย่างเกมเราจะได้เห็นทั้งเมกาลิซาดอนและเมกาลูคาริโอเมกาแอปซอนและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้นะครับโปเกมอนที่สามารถจับได้ในเมืองลูมิออสก็จะมีความหลากหลายสูงมากๆ โดยมีรายชื่อที่ได้รับการยืนยันแล้วมากกว่า สองร้อย ชนิด จากหลากหลายเจเนอเรชันทำให้ระบบนิเวศในเมืองนี้มีความสมบูรณ์และน่าสำรวจเป็นอย่างยิ่ง ตัวเกม Pokemon Z-A นั้นไม่ได้มีดีแค่เนื้อเรื่องหลักเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาพร้อมกับระบบออนไลน์ที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับ รวมถึงมีการวางแผนระยะยาวที่ชัดเจนเกี่ยวกับ ดี แอล ซี ของเกม ระบบ Battle และไต่ rank ของเกมนะครับจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน พื้นที่บางส่วนของเมืองลูมิออสจะกลายเป็น Battle Zone เพื่อใช้ในการแข่งขัน Z-A Royal ซึ่งเป็นการแข่งขันโปเกมอน Battle ทั่วทั้งเมือง และเป็นระบบการเล่นในโหมดหลัก Single Player ของเกม ที่เราจะต้องต่อสู้กับเทรนเนอร์คนอื่นๆ เพื่อไต่อันดับจาก rank Z ไปสู่ rank A ให้ได้ และสำหรับสายต่อสู้กับผู้เล่นอื่น ก็มีโหมดออนไลน์ที่เรียกว่า Z-A Battle Club ซึ่งเป็นโหมดต่อสู้ สี่ คนแบบตะลุมบอน ที่ผู้เล่นทุกคนนั้นจะต้องเข้าแข่งขันและโค่นโปเกมอนของคนอื่นให้ได้มากที่สุด ภายในเวลา สาม นาที ใครที่ทำคะแนนได้สูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะไป โดยจะมีทั้งโหมด Rank Battle สำหรับผู้ชอบไต่อันดับอย่างจริงจัง และ Private Battle สำหรับการเล่นแบบส่วนตัวกับเพื่อนๆก็ได้ ในส่วนของ ดี แอล ซี นะครับ Game Freak ก็ได้ประกาศแผนที่ชัดเจนสำหรับอนาคตของเกม โดยการเปิดตัว ดี แอล ซี ที่น่าตื่นตะลึง ดี แอล ซี แบบชำระเงินในชื่อ Mega Dimension ซึ่งเปิดตัวตั้งแต่ก่อนเกมวางจำหน่ายเป็นเดือน เหลือเชื่อมากๆนะครับก็กล้าทำได้ยังไง ซึ่ง ดี แอล ซี Mega Dimension จะเปิดให้ซื้อได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางจำหน่าย คือวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า โดย ดี แอล ซี ตัวนี้นะครับจะเพิ่มเนื้อเรื่องบทใหม่เข้ามาให้หลังจากเล่นจบเกมหลักไปแล้ว โดยจะเกี่ยวข้องกับโปเกมอนมายาอย่างฮูป้า และปรากฏการณ์มิติพิศวงที่เกิดขึ้นภายในเมือง พร้อมกับพื้นที่ใหม่ที่เรียกว่า Hyperspace Lumiose และที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ ดี แอล ซี ตัวนี้เป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นได้รับเมกาสโตนสำหรับเมกาไรชูทั้งสองร่าง คือเมกาไรชู X และ Y ด้วยกลยุทธ์ด้านออนไลน์และ ดี แอล ซี ของ ZA นั้นสะท้อนให้เห็นถึงโมเดลธุรกิจที่ทันสมัย และต้องการสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้เล่นในระยะยาว การนำรางวัลสำคัญอย่างเมกาสโตนของโปเกมอนเริ่มต้น ไปไว้ในโหมดออนไลน์ Rank Battle ก็เพื่อจูงใจให้ผู้เล่นนั้นเข้ามามีส่วนร่วมกับระบบออนไลน์ และสมัครสมาชิก Nintendo Switch ออนไลน์มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็นำคอนเทนต์ที่น่าสนใจอย่าง Mega Raichu ไปไว้ใน ดี แอล ซี ที่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม เป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมและยืดอายุของเกมออกไป นี่คือกลยุทธ์ที่ซับซ้อนและผ่านการคิดมาอย่างดี เพื่อให้ ZA นั้นกลายเป็นเกมที่สามารถสร้างรายได้ และสร้างคอมมูนิตี้ที่แข็งแกร่งไปอีกนานหลังจากเกมวางจำหน่าย อีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับโปเกมอนโฮม เกมภาคนี้จะรองรับการเชื่อมต่อกับโปเกมอนโฮมอย่างแน่นอนในอนาคต แต่จะมีกฎเหล็กหนึ่งข้อที่ทุกคนนั้นต้องรู้เอาไว้ กฎนั่นก็คือการย้ายโปเกมอนจะเป็นแบบเที่ยวเดียวหรือ one way transfer ซึ่งก็หมายความว่าโปเกมอนตัวใดๆก็ตามที่ถูกย้ายเข้ามาสู่ภาค ZA แล้ว จะไม่สามารถย้ายกลับไปยังเกมเดิมได้อีกต่อไป ดังนั้นหากทุกคนคิดจะนำโปเกมอนในตำนาน หรือโปเกมอนคู่หูตัวเก่งของคุณมาผจญภัยในลูมิออส ก็ต้องตัดสินใจให้ดี เพราะมันจะเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันหวนกลับ โดยสรุปแล้วนะครับ Pokemon Legends Z-A ไม่ใช่แค่เกมภาคต่อที่จะให้เราหวนรำลึกถึงความหลัง แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเป็นความพยายามที่กล้าหาญที่สุดของ Game Freak ในการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการเล่นหลักของตัวเกมให้มีความทันสมัย ตั้งแต่การสร้างโลกทั้งใบให้อยู่ในเมืองที่มีชีวิตชีวาและหนาแน่น การปฏิวัติระบบการต่อสู้ให้เป็นแบบ Real Time Action ที่ดุเดือดและต้องใช้ทักษะมากยิ่งขึ้น ไปจนถึงการนำ Mega Evolution กลับมาพร้อมกับระบบ Mega Gauge และระบบ Plus Moves เพื่อเพิ่มกลยุทธ์เชิงลึกในการเล่นอย่างมหาศาล ทุกองค์ประกอบนั้นล้วนแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่อยากจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับซีรีส์นี้ แผนการพัฒนาเมืองลูมิออสอาจจะเป็นภาพสะท้อนของแผนการพัฒนาแฟรนไชส์โปเกมอนของ Game Freak เองก็ได้ครับ มันคือการสร้างสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นบนรากฐานเดิมที่แข็งแกร่ง นี่คือเกมที่แฟนๆนั้นรอคอยมานาน ส่วนเกมจริงออกมาแล้วจะเป็นยังไง สมกับความคาดหวังของทุกคนหรือไม่ สิบหก ตุลานี้ได้รู้กัน สุดท้ายย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างๆมานะครับ ซึ่งเป็นการเจาะลึกข้อมูลล่วงหน้าก่อนที่เกมจริงจะออกวางจำหน่าย อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่เปลี่ยนไปเวลาเกมออกจริง แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงกับเกมภาคนี้กันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ